ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้คูติน-แนท มาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2023 ครับ โดยข่าวแรกในวันนี้นะครับ ก็จะมา ให้ดูฟอร์มของโคดี้กักโปกับฟานไดนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากที่เมื่อคืนนะฟานไดได้ลงตัวจริงให้กับทัพเนเธอร์แลนด์ทั้งๆที่ตอนแรกคูมันบอกว่าจะให้พักนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับก็ให้ลงตัวจริงอยู่ดี ก็แต่ลงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนกักโปเนี่ยก็ลงมาครึ่งหลัง แถม ซัดได้1ประตูด้วย ข่าวต่อมานะครับเป็นฟอร์มของนูนเยสเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเจ้าตัวกดไป2ลูกนะครับในศึกคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวขึ้นไปรั้งดาวซัลโว ของศึกคัดฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากยิงไปทั้งหมด5ประตู แล้วก็ทำไปทั้งหมด3แอสซิสต์แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว มีส่วนร่วมกับประตูไป20ลูกแล้ว ทั้งสโมสรและทีมชาติในซีซั่นนี้ โดยเฉลี่ยเนี่ย มีประตูหรือแอสซิสต์ทุกๆ63นาที นี้ก็ฟอร์มเอเลียตเมื่อคืนนะครับ น่าจะเปิดคลิปได้อยู่ เจ้าตัวยิงไป2ลูก อันนี้เป็นฟรีคิก เมื่อคืนโหปั่นเสาแรก นี่ครับ เดี๋ยวไปหาดูได้ครับในเนี่ย Twitter คนนี้ครับ ต่อมาโห เป็นข่าวแบบ ผมก็ช็อกนะ ก็คือ Transfer Sector เนี่ยได้บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแกนนำเลยนะ ที่กดดันให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยเล่นงานแมนซิตี้คดี Financial Fair Play โดยสื่อเขาได้บอกว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลพยายามกดดันให้พรีเมียร์ลีกตรวจสอบเรื่องของแมนซิตี้ ให้จบก่อนที่จะเริ่มซีซั่นหน้าก็คือซีซั่น 2024-25 จอห์นเฮนรี่นี่ของแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรตติ้งของนักเตะลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับ top 3เนี่ยที่สูงสุดของลิเวอร์พูลอันดับ1ก็ซาร่า ที่ 7.54 อันดับ2เป็นฟานไดค์ 7.35 คนที่3เป็นโซบอสไล 7.18 ครับผม อันนี้ของ WhoScored นะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ย เป็นฟอร์มของ นักเตะลิเวอร์พูลครับที่ยิงประตูและแอสซิสต์ได้ก็ เนี่ยถ้าที่เห็นเลยก็โมซาร่านะครับลงน่าจะลงเยอะสุดหรือเปล่า ใช่ลงเยอะสุดแหละ 1,786 นาที ยิงไป 17 แอสซิสต์ 6 มีค่าเฉลี่ย ที่จะยิงได้หรือแอสซิสต์อยู่ที่ 78 นาทีลูกนะครับ ลองมาก็เป็น นูเยก็ยิงไป 12 แล้ว ลองมาเป็นโจต้า 10 ลูก แล้วก็กักโปนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของหลุยส์ซัวเรสนะครับที่กล่าวถึงดาร์วินนูเยสนะครับ โดยซัวเรสเขาพูดหลังเกมทีมชาติเมื่อคืนนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ลงมาเป็นตัวสำรองของนูนเยสในนาที 73 เขาได้บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย เขามีหนึ่งในกองหน้าหมายเลข 9 ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งก็คือนูนเยสนะครับ พวกเราเนี่ยต้องคอย support เขาและสนุกกับเขา จากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ ซัวเรสมาสู่นูนเยส แล้วก็เล่นที่ลิเวอร์พูลเหมือนกันด้วย ทีมชาติเดียวกันอีก วันนี้ก็ข่าวไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะมันยังเพิ่งจบจากพักเบรกทีมชาติมาครับ เดี๋ยวคิดว่าอีกน่าจะพรุ่งนี้น่าจะเริ่มมีแบบพูดถึงก่อนเกมของลิเวอร์พูลที่จะไปเยือนแมนซิตี้วันเสาร์นี้แล้วครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคูติน-แนทนะครับ แล้วก็ขอฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับ Facebook คูติน-แนทนะครับ ฝากแฟนหงส์ทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ